ำหรับคุณลูกค้าสอบถามเข้ามานะคะว่า น้องนะคะ น้องสุนัขสามารถขึ้นรถได้หรือไม่นะคะ นี่นะคะ นั่งสบายนะคะ นั่งลงค่ะ นั่งได้สบายเลยค่ะ นี่นะคะ น้องนั่งได้หนึ่งตัว สองตัวก็ยังได้นะคะ ที่นั่งใหญ่มากนะคะ
ครับนี่มานั่งแล้ว นะฮะ
นี่นะคะ น้องนั่งได้สบายนะคะสองตัวก็นั่งได้นะคะ นั่งสบายเลย กว้างนะคะ นั่งได้แบบนี้เลย